สวัสดีค่ะมากินข้าวกับแพรวานะคะ มีน้ำพริกหนุ่มนะคะน้ำพริกไอ้พริกดิบอะค่ะพริกหนุ่มค่ะ ให้มีแคบหมูค่ะแล้วก็มีปลา ปลาหมึกแม่หวานค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะของแม่หวานฝากมาให้แต่โน่นก่อนปีใหม่แล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ มาค่ะมาทานข้าวกับแพรวานะคะให้พี่ทุกคนจ้ามามาค่ะ บ่อะไรอย่าห่างนะพี่น้องเนาะตั้งกล้องกินกันเลยจ้ามามาค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องวัตถุทุกคนของสุบอนพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำแพรวาจ้าพี่น้องจ้าน้ำพริกนุ่มพริกผักค่ะ ผักบักไอ้ผักบักถั่วพูค่ะแล้วก็เมี่ยน ผักกระเดาหน่อยนึงค่ะผักกระเดาจืดนะคะ มาค่ะบ่อะไรอย่าห่างจวดกันเลยค่ะกินกันเลยนะคะเนาะ หิวแห้งค่ะพี่น้องค่ะ หิวอีกตามเคยค่ะ มันแพรวากินข้าวจีแล้วพี่น้องเด้อ กินข้าวจีค่ะ ตุ้ยข้าวจีก็บอกพริกดิบแล้วค่ะเนาะพริกนุ่มค่ะนี่ข้าวจีสองก้อนค่ะ มีข้าวจีสองก้อนนะคะ นี่ค่ะข้าวจีสองก้อนค่ะมาค่ะมาจวดกันเลยค่ะบ่เว้าไรอย่าห่างค่ะจวดเลยค่ะมาค่ะ จวดข้าวจีเท่านี้นะลูก คุยแจว คุยแจวบอกพริกดิบค่ะหรือว่าแจวพริกนุ่มค่ะ หมูใหม่ละห้าบาทค่ะ ยังมีเลยค่ะห้าบาทยังอยู่ค่ะ จำเจียวค่ะ ใส่น้ำปลาแดกคือเก่าค่ะ ให้เราใส่น้ำปลาแดกค่ะแซ่บๆค่ะ พ่อใหญ่อยาก ซื้อเขามากินนั่นมันเผ็ดหลายเพิ่นว่าเนี่ยขอกินในย่ายเขาเลย ถ้าเอาพริกหยวกใส่ แล้วก็เอาพริกนมเออพริกอันดิบ อ่อนๆค่ะ ใส่อัน สองไม้ ว่าเสียบไม้เอาค่ะ คุยเลย ค่ะ เพราะว่าจะเบ็ดเข้มค่ะเพราะว่าแคบหมูเพิ่น มันมีรสชาติเขาจะใส่แล้วฮะ กินน้ำเบาน้ำขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ จำเจียวมาเห็นหนาค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เบียก คือป่องเขาเตียงไปเลยค่ะ จะได้ซักผ้าซักผ่อนค่ะ แซ่บค่ะ เฮ็ดสวยง่ายค่ะ ได้แบ่งกินเอาค่ะ กินกับข้าวจี้ค่ะข้าวจี้คุยค่ะ ครับอัน ปลาหมึกแม่บาน ขอบคุณแม่บานหนองนุเทียนได้หลายเด้อ คุณลุงน้ำค่ะ ส่งแคบหมูที่ส่งอ่ะ ปลาหมึกมาให้กิน แต่ก่อนปีใหม่เลยค่ะ นี่รอบสุดท้ายอ่ะ หมดอ่ะ กับข้าวบ้านๆค่ะพี่น้องค่ะ มันไปเลยฮะ ชีวิตจืดได้พี่น้อง จืดจนแบบ ไม่รสชาติยังค่ะ ไม่ได้ควบจืด ความคมประเด็บหน่อยหนึงกับบ่มีค่ะพี่น้องค่ะเอาเสื้อใส่มันยังไม่ซีบเนี่ย ไม่พักดมเลยค่ะ คืออยากปลาหมึกพี่น้องค่ะ คืออยากคืออยากน้ำมันกินอยาก ปลาหมึกแม่บ้านส่งมาให้พันเบิดนี่ ก็เลย เปิดตู้เย็นขึ้นมา แล้วก็เลยไปย่างค่ะ เพราะว่าย่างพริกค่ะก็เตาย่างพริกค่ะ ก็เลยเอา ปลาหมึกไปย่างน้ำค่ะ แซ่บครับ แซ่บครับพี่น้องเอ้ยงามมาก กินบ่สุภาพกินมุมมามบ่ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ เสียงรถก็สิดังแน่ค่ะ บ้านที่ถนน ช่วงนี้อันโรงงานน้ำตาลเพิ่นเปิดนะ รถก็สิได้แน่พอรถขนอ้อยค่ะ ขึ้นเนินพอดีนะปาดปาดเด้อ เยี่ยมหยังกับหมูกวกๆเลย ให้น้ำปลาแดกค่ะ เป็นไงบ้างซื้อเขา มันบ่แซ่บผู้เจ้าเฮ็ดย้ายเพิ่นมาอ่ะเขาก็เลยจัดให้เด้อ ใส่หอมๆหลายๆพี่น้องเด้อ หอมอันหอมแขกหอมแดง หวานจ่อยๆแซ่บคัก ข้าวก้อนที่สองค่ะ ข้าวเหนียวย่างข้าวเหนียวเปียก แฮมเบอร์เกอร์อีสานค่ะ ไม่ว่าเฮ็ดน้ำจิ้มจืดไว้ค่ะเฮ็ดแจ่ว จืดไว้ค่ะ ว่าแคบหมูมันมีรสชาติเลยค่ะ มันกินทั้งเบาขอสุขขอพระพี่น้องค่ะ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากเพื่อสุขภาพการแจ้งเตือนคลิปมาสาระพอกินว่างเนาะ พี่น้องที่เขาบังคิดเพราะว่าเขาพบคบจะได้นุ่งเรื่องเก่าหนาค่ะจะเจ็บอย่าไข่มือใส่ได้จำน้องจะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ